วิธีใช้คนละครึ่งพลัสนำไปซื้อข้าวซื้อของยังไงนะครับ มาดูขั้นตอนกันได้เลยครับ ก่อนใช้งานนะครับ เราจะต้องเตรียมความพร้อม โดยการเติมเงินเข้าไปใน G Wallet บัญชีของเราก่อนนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการใช้คนละครึ่ง ถ้าร้านไหนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ส่วนมากจะมีป้ายขึ้นอยู่แบบนี้ เราบอกร้านค้าไปเลยนะครับว่าจะจ่ายคนละครึ่งพลัสเสร็จแล้วเขาจะให้ QR code มาให้เราสแกนนะครับ ก็ให้เรานะครับมากดป้ายคนละครึ่งพลัสในแอปเป๋าตังเราได้เลยครับ เสร็จแล้วจะมีหน้าจอบอกยอดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์ปุ่มนี้ได้เลยครับ ต่อมาเราก็ใช้มือถือของเรานะครับไปสแกน QR code ของร้านค้าได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อสแกนผ่านแล้วจะขึ้นหน้านี้นะครับ สมมติว่าสินค้าที่เราไปซื้อนั้นราคา 100 บาท เราก็จะได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสจ่ายไป 50 บาท ส่วนอีก 50 บาท เราใช้เงินใน G Wallet ของเราจ่ายแบบนี้นะครับ ก็รวมกันนะครับทั้งในส่วนของสิทธิ์กับยอดเงินใน G Wallet จะเป็น 100 บาท เราออกครึ่งหนึ่งรัฐออกครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยครับในหน้านี้นะครับก็สามารถกดยืนยันการจ่ายเงินได้เลยครับ หน้าต่อไปก็ใส่รหัสเข้าแอปเป๋าตังเพื่อยืนยันการจ่ายเงินได้เลยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราจะได้สลิปมาแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราจ่ายคนละครึ่งพลัสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ